โอเคครับ วันนี้ก็จะมาสอน intro ของเพลงเจอแต่คนใจร้ายของ LIPTA นะฮะ featuring กับคุณ Ink WARUNTORN นะฮะ ก็จะเล่นแบบนี้นะครับ เล่นวนไปเรื่อยๆตามเพลงนะครับ ก็ดูดูท่อนเอานะครับ ก็คือจะเล่นที่สายหนึ่งช่องที่สามสายสองช่องที่หก กับช่องที่ห้าแล้วก็กลับมาช่องที่หก สายหนึ่งช่องที่สามนะฮะดีดสามทีหนึ่งสองสามแล้วก็ขึ้นมาสายสองช่องที่หกดีดห้าทีนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าช่องที่ห้าดีดสามทีสายสองหนึ่งสองสาม แล้วก็มาช่องที่หกสายสองดีดอีกห้าที เป็นอย่างนี้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคนะครับ แบบนี้ง่าย ลองไปเล่นเล่นกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ